ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง ข้าพเจ้านางสาวสุรัญจพร คณาสา ตำแหน่งครู คศ1 โรงเรียนบ้านหนองคูน ผู้ขอรับการประเมิน เพื่อเลื่อนวิทยาฐานะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการขอมีวิทยาฐานะชำนาญการ ประวัติส่วนตัว นางสาวสุรัญจพร คณาสา เกิดเมื่อวันที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2530 ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษา ปริญญาตรี บริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ มหาวิทยาลัย มหาสารคาม ประกาศนียบัตรวิชาชีพครู มหาวิทยาลัย ราชภัฏอุบลราชธานี ปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาหลักสูตรและการสอน มหาวิทยาลัย ราชธานี ประวัติการรับราชการ ได้รับการแต่งตั้งบรรจุเป็นข้าราชการครู เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2557 ตำแหน่งครูผู้ช่วย และได้รับการแต่งตั้งเป็นครูคศ1 เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2559 โรงเรียนแสนชื่น ปานุกูล อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ปทุมธานี เขต 2 ปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครูคศ1 โรงเรียนบ้านหนองคูน อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุบลราชธานี เขต 3 ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติการสอน ระดับชั้นประถมศึกษา ปีที่ 4 ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ปฏิบัติการสอน รายวิชา กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนลูกเสือ โดยมีชั่วโมงการสอน 24 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และปฏิบัติงานในหน้าที่พิเศษคือ หัวหน้าวิชาการ หัวหน้าการเงินและบัญชี ครูเวรประจำวันจันทร์ และงานอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งของโรงเรียน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การปฏิบัติตน ปฏิบัติงาน และผลงานด้านต่างๆ สำหรับการขอรับการประเมินของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการขอมีวิทยฐานะชำนาญการ ด้านที่ 1 ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ การมีวินัย ข้าพเจ้า นางสาวสุรัญจพร คณาสา ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยการมีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกา มารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม มีความตรงต่อเวลาในการเข้าร่วมประชุม ปฏิบัติตามกฎระเบียบและกฎหมายอย่างเคร่งครัด เป็นคนมีระเบียบวินัย ตรงต่อเวลา มีความประพฤติดี ประพฤติชอบในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ มีความรับผิดชอบในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายทั้งในงานหลัก คือ การจัดการเรียนการสอน และงานที่ได้รับมอบหมายอื่นๆ เป็นผู้มีอัธยาศัยไมตรีที่ดีต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนครู นักเรียน และชุมชน รักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ ปฏิบัติตามกฎหมาย ตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม ตรงต่อเวลา และอุทิศเวลาให้แก่ทางราชการ และผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ซื่อสัตย์ สุจริต ในการปฏิบัติหน้าที่ รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ และไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน รักษาความสามัคคี มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อ เผื่อแผ่ ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชน การประพฤติปฏิบัติเป็นแบบอย่างที่ดี อุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดประหยัดคุ้มค่ามีประสิทธิภาพ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความศรัทธา และปฏิบัติตามหลักศาสนา ยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัด กระทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นธรรมและชอบด้วยกฎหมาย ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง มีส่วนร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย และสิ่งแวดล้อม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ใช้หรือให้ข้อมูลข่าวสารของส่วนบุคคล และทางราชการให้เป็นไปด้วยความถูกต้อง ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เหมาะสมกับสถานภาพและตำแหน่งหน้าที่ ประหยัด มัธยัสถ์ อดออม ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ เป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุนหรือร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ ศึกษาค้นคว้า ริเริ่ม สร้างสรรค์ ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนางานในวิชาชีพ มีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการในวงการวิชาชีพ รักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีของวิชาชีพ และการยกย่องเชิดชูเกียรติ เสริมสร้างจิตสำนึกที่ดีแก่ผู้เรียน ชุมชน สังคม ความรับผิดชอบในวิชาชีพ เอาใจใส่ ถ่ายทอดความรู้ หรือส่งเสริม แสวงหาความรู้ โดยไม่บิดเบือน ปิดบังหวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียน และผู้รับบริการ เต็มความสามารถ ตามหลักวิชาชีพ อย่างสม่ำเสมอ เท่าเทียมกัน ศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ นวัตกรรมในการพัฒนางานในหน้าที่ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ส่วนรวม ด้านที่ 2 ด้านความรู้ ความสามารถ ความรู้ ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ผู้ขอรับการประเมินมีความสามารถในการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ โดยมีการวิเคราะห์หลักสูตร พัฒนานำไปใช้ ประเมินและปรับปรุงหลักสูตรที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปใช้ได้อย่างครบถ้วนตามองค์ประกอบ โดยสอดคล้องหลักสูตรของผู้เรียนและบริบทชุมชน เน้นทักษะและกระบวนการเรียนการสอนที่เหมาะสมกับศักยภาพของผู้เรียน สามารถเลือก ออกแบบ ผลิต จัดหา นำไปใช้ ประเมินและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม โดยสอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนการรู้ ที่ถูกต้องตามหลักวิชาการและเป็นแบบอย่างที่ดีได้ เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน การพัฒนาตนเอง เพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขาหรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ หรือในงานที่รับผิดชอบ ผู้ขอรับการประเมิน มีการศึกษา ค้นคว้า หาความรู้ด้วยวิธีต่างๆ เพื่อเกิดความรู้และทักษะเพิ่มขึ้น การเข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนา วิชาการต่างๆ ให้ความร่วมมือด้านวิชาการและวิชาชีพอย่างเสมอ ด้านที่ 3 ผลการปฏิบัติงาน จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ ส่งผลให้นางสาวสุรัญจพร คณาสา ได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ เกียรติบัตร ครูผู้สอนที่มีศักยภาพในการจัดการเรียนการสอน ส่งผลให้ผู้เรียนมีสมรรถนะด้านการอ่านออกเสียง และอ่านรู้เรื่อง ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2561 พัฒนาสูงขึ้น 10% ขึ้นไป เกียรติบัตร ครูผู้สอนที่เป็นผู้เสียสละในการปฏิบัติหน้าที่ พัฒนาคุณภาพผู้เรียนจนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ทำให้การทดสอบทางการศึกษา ระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ส่งผลให้คะแนนเฉลี่ย เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง 3 ปีการศึกษา ปีการศึกษา 2559 ถึงปีการ 2561 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ภาษาไทย และกลุ่มสาระการเรียนรู้ ภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ผู้ขอรับการประเมิน หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลของการปฏิบัติตน และปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเท การพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะส่งผลอันดี ให้ประจักษ์ต่อสายตาคณะกรรมการทุกท่าน ผู้ขอรับการประเมิน ขอขอบคุณกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้ขอรับการประเมิน ขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติ เพื่อพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ส่งผลให้เกิดผลดี แก่ราชการ และนักเรียน ผู้ซึ่งจะเป็นเยาวชนที่ดีของชาติ และจะเป็นกำลังอันดีในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป ขอกราบขอบพระคุณค่ะ